ตะโกนตะโกนยังดังอ่ะมึงอยากเล่นนักเหรออยากเล่นนักเหรอโอ้โหเยี่ยมกูบัมหลุด
ใช่
เออยังดังนะ
นั่นนั่น
ใช่ปะ
มาละมั้งมาละมั้ง
ถ้าสามสิบพวกมึงไม่กล้าต้องมีเท่าไหร่ถึงกล้ากับพวกกู
คืออีกนิด
มาแล้ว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 
ใหม่อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนข้างขวามาหน่อยข้างขวามาหน่อย
คน
ไอ้ปูไอ้ก่อยมา
รถออกไปบัมกัน
ไอ้ข้างขวามาหน่อยข้างขวาคนข้างขวา
อย่าเมยนะใครเมยอยู่เต็มเต็มเต็
เออมันยังไม่ลงเลย
เฮ้ยใครนั่งอยู่ระวังนะ
ระวังมันมาปั๊มรถนะ
บัมรถได้ไงไม่มีใครนั่งบนรถเลยจะบอกให้
บัมไม่ได้เว้ยเราลงมาหมดมันต้องลงเว้ย
ถ้าบัมได้เชิญคน
เจตนา
มากันแล้วนะใครเมื่ออยู่บ้างอ่ะ
มันลงรถแล้วนะฝั่งซ้าย
ตัวเลยเราอ่ะ
ข้างขวาเราครบปะเนี่ยขัดใครเนี่ยเอาการ์ดอยู่ไหน
ขาดคนนึงขาดคนนึงที่ไหนไม่รู้เนี่ย
อย่าลืมนะอย่าเข้าคือต้องเข้าพร้อมกันเป็นโอบนะไม่ใช่ซ้ายเข้าแล้วซ้ายสมมติอันเนี้ยซ้ายอยู่ใกล้ใช่ไหมซ้ายต้องรอนะรอกว่าเดินไปพร้อมกันนะ
เราเข้าพร้อมกันอ่ะไปพร้อมกัน
ไม่ซ้ายมันน้อยๆอ่ะ
ซ้ายน้อยเหรอ
ซ้ายเขาแตกกระจายกัน
ซ้ายเขาจะแต่ขวา
มีแววโดนรถคุณทำงานเสยตูดนะตรงเนี้ยทางโค้งพอดี
เออไม่คนขับเข้าเรเบลไอ้
พี่อย่าแยกกันดิเดี๋ยวมันช้าพอซ้อนกัน
เออแค่ต้องออกไป
คนหลัง
ไม่ไหน
สิบแปดคนสิบแปดคนสิบแปดคน
เยอะกว่านั้นใช่
น่าน่าจะเยอะกว่าสิบแปด
ในพุ่มในพุ่มใน
เข้าพุ่ม
หัวนะ
เดิน เดิน
ทำไมทำไมแอนเป็นอย่างนั้น
เดิน เดิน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 ซ้ายขวาเดินพร้อมกัน
รอรอขวาก่อนรอขวา
ออกวอลเลย
หาจังหวะลิ
มันหามุมอยู่มัน
แล้วใครนอนอ่ะ
ใช่เชีย
ขวาเนี่ยพวกมีนะ
ถ้ามาต่อยแยกมันก็ชิวอย่างเงี้ย
หมอชุบฝั่งชนะก่อนไม่ได้ไหมไม่ได้เหรอ
หัว หัวแดง
ได้ครับได้ครับกำลังมาครับกำลังมาครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เห็นเลย
เอาเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้หมอให้หมอ
หมอใส่ชุดห่วงมา
ไม่มีใครไม่บัฟผู้หญิงไม่บัฟผู้หญิงไม่หรอ
ปั๊บหมดอ่ะผมไม่สนนะตอนนี้
จะได้น้องดัดไม่ไม่น้องดัดของต๊อป
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
บัฟไปเลยผู้หญิงอ่ะมันก็บัฟดี
ให้เขาใส่บินกันนะ
เอาเพลงนี้เลยเดี๋ยวลองดิ
เดี๋ยวมาแป๊บมือครับ
มีอีกไหมคะ
คนเดียวครับเขาเพิ่งหิวอาหารตายเมื่อกี้เนี่ย
แอตแทกแอตแทกแอตแทก
เดี๋ยวรีบพาเพื่อนไปไม่ได้อะค่ะเขาสลบอ่ะ
แอตแทกขอลองรถหน่อยสิ
โรงพยาบาลนะ
ขอบคุณครับ
เขาเหม่อเนี่ย
เอ้าโดนเลยปะเนี่ย
โอ้พี่
หิวตาย
หิวตาย
เชี่ย
ล็อกเก็ตบันนี่เลยเนี่ย
เดี๋ยวบอกให้นะ
ใช่
ในระหว่างในระหว่างที่ต้องต้องติดร้อยยี่สิบนาทีอ่ะ
ค่ะ
จะเสีย
กูไม่ต่างกันหรอกมันต่างกันที่จุดที่กูยืนว้าวกูเป่ามึงได้โดยไม่ต้องคิดมึงจำในชื่อกูไว้ไอ้สัตว์ชื่อกู The Blacklist ไอ้สัตว์